พร้อมใจเข้าร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 3 มิถุนายน 2566 ซึ่งโลหิตที่ได้จากการบริจาคจะนำไปใช้เป็นโลหิตสำรองสำหรับใช้รักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยต่อไป
ในชาดกเรื่องสุดท้ายของพระมหาสัตว์เพื่อการบรรลุธรรมทั้ง10เรื่องนั้น เรื่องพระเวสสันดรชาดกเป็นการบำเพ็ญมหาบริจาค5คือสามารถเสียสละ 1. ราชสมบัติ 2. อวัยวะ 3. ชีวิต 4. บุตรธิดา 5. ภริยา จะเห็นว่าการบริจาคเงินทองเนี่ยจะเป็นการบริจาคที่กระทำได้ง่ายที่สุด แต่มีคติว่าการกระทำทานนั้นๆจะต้องไม่ทำให้ตนเองและคนใกล้ชิดเดือดร้อน การทำทานนี่ไม่ต่างไปจากการทำไร่ไถนาจำเป็นจะต้องบริสุทธิ์ในสิ่งที่กระทำที่จัดหามาเพื่อกระทำทานด้วย อันนี้หมายถึงการกระทำทานทางวัตถุ และผู้รับก็จะต้องเป็นเนื้อนาบุญอันดีด้วย จึงเชื่อกันว่าถ้าได้กระทำทานกับผู้ที่หมดกิเลสแล้ว หรือผู้ที่กำลังขจัดกิเลสให้หมดไป จะเป็นการกระทำทานที่ส่งผลกับผู้กระทำเป็นอย่างยิ่ง มีคำถามว่าการให้ทานกับหมูหมากาไก่และสูงขึ้นไป คือทำกับโรงพยาบาลหรือสาธารณประโยชน์ต่างๆนั้น จะไม่ส่งผล การกระทำนั้นๆ เหมือนกับการกระทำในศาสนาหรือ พระท่านตอบว่าได้กุศลเหมือนกัน แต่ผลของกุศลไม่เหมือนกัน เช่นถ้าเลี้ยงสัตว์ เช่นสุนัขสุนัขก็จะเฝ้าบ้านให้ ทำบุญกับโรงพยาบาลก็จะได้รับผลดีทางสุขภาพกาย ส่วนถ้าทำบุญกับพระภิกษุทางพุทธศาสนาหรือศาสนาอื่นๆ ก็จะหล่อเลี้ยงให้มีผู้แนะนำทางจิตใจ จนผู้นั้นหมดความทุกข์ไปในที่สุด มีคำถามเสมอว่า ก็ทำไมจะต้องทำทานด้วยเล่า เพราะทานนั้นทำให้ต้องเสียไม่ใช่หรือ แทบทุกคนจะต้องมีคำถามนี้อยู่ในใจเสมอ จะสังเกตเห็นว่าเด็กแรกเกิดจะกำมือแน่นอันเป็นนิมิตหมายว่าช่วงชีวิตนี้ จะต้องเอาทุกอย่างที่ขวางหน้ามาเป็นของเราให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ และเราจะไม่ให้ใคร ซึ่งตรงข้ามกับความแบหรือความสงบ ในขณะที่คนตายจะแบมือเสมอ ความแบจึงเป็นหนทางที่นำไปสู่ความสงบ ท่านจึงแนะนำแนวทางให้แบมือกันบ้าง และควรจะแบบ่อยๆ หรือมีการให้กันบ่อยๆ อันจะนำสู่การลดความมีตัวตนลงทุกครั้งที่ให้ด้วย ณ ปัจจุบันผู้คนให้ความสำคัญกับวัตถุหรือเงินตรากันมาก เพราะต่างขนขวายหาความสุขให้ตนเองและคนใกล้ชิด ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจกันอย่างสนุกสนาน แต่เขาไม่รู้ว่าทุกการกระทำคือพลังงานที่จะไม่หายไปไหน พลังงานลบจะสะสมอยู่ในผู้กระทำเสมอ แน่นอนที่ว่าสิ่งที่หามาได้แบบลบๆนั้นไม่อาจนำติดตัวไปได้เมื่อยามตาย แต่พลังงานลบๆนั้นย่อมจะติดตามผู้กระทำไปอย่างแน่นอนแม้ในปรโลก เราไม่อาจพิสูจน์เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดในทางวิทยาศาสตร์ได้ แต่อาจจะเห็นได้จากสัจธรรมความเป็นจริงว่าทำไมคนเราจึงเกิดมาต่างกันมากมายนัก ที่เป็นเช่นนี้เพราะพลังงานของจิตที่แตกต่างกันไปไม่ใช่หรือ จะสังเกตเห็นว่าทุกศาสนามีหลักการสำคัญคือการให้ดังคติที่ว่าอินทผลัมกำมือเดียว หรือเมื่อถูกตบหน้าข้างซ้ายก็ควรยื่นข้างขวาให้เขาตบด้วยเป็นต้น การให้มี3อย่างคือ 1. ให้วัตถุต่างๆเป็นทาน 2. การให้อภัย และ 3. คือการให้ความรู้คำแนะนำจนกระทั่งเขาพ้นทุกข์ไปในที่สุด การให้ธรรมเป็นทานจึงชนะการให้ทั้งปวง สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช องค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ตรัสไว้ว่าให้คือได้และได้คือเสีย การปฏิบัติธรรมนั้นต้องททท คือทำทำทำและทำทันทีจึงจะประสบผล
ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้